สวัสดีครับวันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปสมัครเรียนเป็นคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับที่ทางรัฐบาลญี่ปุ่นจัดขึ้นในแต่ละเขตเมืองนะครับมันก็จะมีโครงการแบบนี้นะครับวันนี้ก็จะไปสมัครเรียนนะครับก็จะเป็นคอร์สที่แบบตัวต่อตัวเลยหนึ่งต่อหนึ่งมีเราแล้วก็มีเซนเซคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็ไปสมัครซึ่งมันซึ่งที่ผมถามเพื่อนๆมาก็แบบว่าเราสามารถเขียนบอกความต้องการของเราได้เราอยากได้เซนเซที่พูดภาษาอังกฤษได้เซนเซที่สื่อสารเป็นภาษาไทยได้แบบนี้นะครับหรือว่าเซนเซที่พูดได้เฉพาะภาษาญี่ปุ่นเราก็สามารถเขียนความต้องการของเราไปได้และเนี่ยทางทางจังหวัดก็จะจัดหาเซนเซจัดหา volunteer มามาดูแลมาสอนเรานะครับซึ่งก็จะเรียนวันอาทิตย์นะครับใช้เวลาเรียนก็ประมาณสักสองชั่วโมงแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเคยไปเรียนเป็นกลุ่ม volunteer อยู่ที่อยู่ที่สวนสวนประมาณเขาเรียกว่าอะไรประมาณเหมือนเป็นเทศบาลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับก็เรียนเป็นกลุ่มก็จะมี volunteer ที่เป็นเหมือนจะเป็นคุณครูคนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับก็มีคนต่างชาติมาเรียนเยอะมากก็มีคนจีนคนเนปาลคนบราซิลคนฟิลิปปินส์แบบนี้ครับเขาก็จะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นก็เป็นกลุ่มที่นั่งคุยสนุกสนานกันเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มเรียนคลาสเรียนกลุ่มนี้เป็นการสนทนาเป็นไควะกลุ่มนี้เป็นเรียน grammar บุนโปแบบนี้ครับเรียนคำศัพท์ vocabulary นะครับแล้วก็ผมก็ไปเรียนมาก็ประมาณเรียนมาสักปีหนึ่งก็รู้สึกอยากจะเปลี่ยนละอยากจะเปลี่ยนแบบมาเรียนแบบตัวต่อตัวที่มีเซนเซที่แบบสอนเราตัวต่อตัวเราจะได้แบบฝึกที่จะสื่อสารมากขึ้น conversation กับคุณครูมากขึ้นนะครับเป็นยังไงไปดูกันครับโยไคจิ International Center
เขาแบบพูดคุยน่ารักมากยิ้ม
สนุกสนุกดีเรียนมาสมัครเรียนกันสองคนครับ
ครับผม ตื่นเต้นมาก
ก็ สมัครซึ่งก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์แล้วก็กรอกใบสมัคร
ใช่
แล้วก็เขาก็จะแจ้งมาทางเฟซว่าจะได้เซนเซสอนเมื่อไหร่
อืม
ประมาณวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้ากลับเลยไหมกลับเลยไหมหรือว่าดูไว้ก่อนนี่งานดนตรีอยากอยากไปดูอันนี้อยากไปดูอันนี้มีค่าอยากไปดูอันนี้
ในมายากล
ไม่มีเวลาจะแสดง
มามายากล
นี่มายากลแสดงมายากล อันนี้คือ อิวาโตยามะ ภูเขาอิวาโตะ มีรูปแล้ว อืม โอเค สมัครเรียนเสร็จแล้ว ก็ไปสมัครเรียนมาแล้วนะครับ ก็ยื่นส่งใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่รอทางโรงเรียนเขาติดต่อกลับมาว่าสามารถไปเรียนได้วันไหน เวลาประมาณไหนนะครับ เซนเซเป็นใครแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะมาให้ดูใบคุณสมบัติว่าคนที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ศูนย์เรียนภาษาเนี่ยนะครับ ว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็คือต้องถือวีซ่าที่อยู่ในญี่ปุ่นนานเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วีซ่านักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ในตอนที่ลงทะเบียนนะครับ ตอนที่ไปสมัครเรียนต้องเหลือวีซ่ามากกว่า ต้องเหลือวีซ่ามากกว่าหกเดือนนะครับ ข้อที่สองก็คือ ก็คือยังไม่ได้ผ่าน เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็คือถ้าผ่าน เอ็น หนึ่ง แล้วก็คงไม่ต้องไปเรียนนะครับ แล้วข้อที่สามก็คือ การเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวกับเซนเซโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือในหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเรียนอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หนึ่งเดือนก็จะประมาณสามครั้งนะครับ ก็อาจจะมีวันหยุดด้วย ในครั้งการไปเรียนแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วนค่าเรียนนะครับฟรี และข้อที่หกนะครับก็คือ คนที่มาสอนเราอาจจะไม่ได้เป็นเซนเซหรือเป็นอาจารย์ที่เป็น สอนภาษาญี่ปุ่นเฉพาะนะครับ ก็อยากเป็น volunteer อาจจะคุณครูเกษียณอะไรประมาณนี้นะครับ และข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปรึกษาเนื้อหาที่ต้องการเรียนได้โดยตรงเลยครับ ข้อที่แปดก็คืออาจจะมีค่าเอกสาร ในการเรียนนะครับ การ Copy แล้วก็นะครับ แล้วก็ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ ก็คือวันไหนที่เราไม่สะดวกที่ไปเรียนเราก็จะติดติดต่อกับเซนเซนะครับ เราคือเราต้องเรียนละคุเราต้องเราต้อง contact กับเซนเซไว้ก่อน เราต้อง contact กับเซนเซว่าวันนี้เราไม่สะดวกเราติดงานติดธุระต้องบอกเซนเซไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเราไม่ไปเรียนเกินสองครั้งเขาก็ถือว่าเขาก็ตัดสิทธิ์เราไป เราไม่สามารถที่ไปเรียนได้อีก หรือเราจะกลับไปเรียนใหม่ได้ก็ก็ไม่รู้ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ผมก็ไปส่งใบสมัครเขาก็ถามก็กรอกใบสมัครกรอกรายละเอียดส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็ก็ถามว่าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่ออะไร อยากจะพัฒนาตรงไหน อยากจะพัฒนาเพื่อสอบผ่าน เจ แอล พี ที หรือว่าอยากจะสนทนาในการทำงานเก่งขึ้น ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นมากขึ้นแบบนี้นะครับ ก็มีเหตุผลในการที่ต้องไปเรียน ผมก็บอกว่าผมต้องการเรียนวันอาทิตย์ ช่วงประมาณช่วงเช้าไปจนถึงจนถึงเที่ยงถึงบ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเอาเวลาของเราเนี่ยไปหาว่ามีเซนเซหรือว่า volunteer คนไหนที่มีเวลาจะมาสอนเวลานี้ได้นะครับ เขาก็จะให้มันตรงกับเวลาที่เราอยากจะเรียน ซึ่งบอกว่าสะดวกมากเลยครับ แล้วก็ระยะทางจากที่ที่หอพักที่ผมอยู่นะครับ กับไอที่ศูนย์เรียนภาษานะครับ ก็ปั่นจักรยานไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ไม่ไกลมาก แต่ช่วงนี้ก็หน้าร้อนก็ค่อนข้างจะร้อนนะ ก็เหนื่อย ว่าจะปั่นจักรยานเหนื่อยนะ แต่ก็ ก็นะครับ ก็อาจจะสนุกครับทุกคน เวลามาอยู่ที่ใหม่ๆเราก็ต้องลองทำสิ่งใหม่ๆดู Oh, it's alright, it's gonna be fun, right?